ถ้าได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะโทรถึงเรา แค่นั้นนะเมื่อกี้ทำไมโวยวายแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราได้ให้เกียรติจากศิลปินคุณพี่จ่าชวินจากวงบัวบูชาแลนด์นะครับจะมาลองปิกอัพของเรานะครับ ว่ามันดียังไง อันนี้จริงๆแล้วเป็น popular มากใช้กันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับยี่ห้อ SCHERTLER รุ่น Stat C Set นะครับ ก็คือมีทั้ง preamp มาให้ แล้วก็ตัวที่เป็นระบบปิกอัพที่เป็นเทคโนโลยีไมโครโฟน แต่ไม่ใช่ไมโครโฟนจริงๆนะครับมันเป็นรับเฉพาะแรงสั่นสะเทือน ไม่ได้รับเสียงพูดเข้าไป วิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 part นะครับนี่นะครับ part นี้ก็คือเขาเรียกส่วนของปิกอัพ นะครับคลิปมานะครับก็หนีบเข้าไปที่บริเวณนี้เลย ง่ายๆ แล้วก็ตำแหน่งที่สำหรับที่จะใช้ได้ดีที่สุดก็คือ ทางผู้ผลิตเนี่ยผลิตมาแล้วก็แนะนำมาว่าให้ใช้กับทางด้านย่านสายต่ำนะครับ ให้วางตัวนี้ไว้ทางด้านย่านสายต่ำ ก๊อกเนี่ยอันนี้ตัดแต่งแล้วนะฮะถ้ายังไม่ตัดแต่งก็จะยาวนี้ เราพยายามวางไอ้ตัวนี้นะครับที่เป็นหัวดำๆนี่คือตัวคอนเดนเซอร์ของมัน ให้อยู่กับตัวจ่องขาด้านล่างนะครับ รับเสียงเข้ามาตรงนี้ ส่วนอย่าไปโดนบริเวณปีกนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะมีเรื่องของ sustain นะครับ มันจะเขย่าได้ ก็พยายามวางเอียงอย่างนี้นะครับ ออกมาแล้วเราก็ต่อสายที่เป็น RCA นะสาย RCA ก็ใส่ไว้ หนักจาก RCA เราก็วิ่งเข้ามาที่บริเวณ Input ของตัว Preamp Preamp เนี่ยคือมี volume ปรับขึ้นลงได้ ต่อ out ออกไปนะครับ output ออกไปที่ตัวตู้แอม ตอนนี้เราใช้ตู้แอมของ SCHERTLER นะครับ Jam 100อันนี้คือเสียงธรรมชาติจากที่ตัวเชลโล ตอนนี้เราลองเปิดที่หน้าตู้นะครับ แล้วลองให้ตัวกล้องจับที่หน้าตู้แทน ลองเล่น ดูแล้วถ้าฟังผ่านกล้องมั่นใจว่าอาจจะไม่รู้สึกว่ามันแตกต่าง เพราะในห้องนี้เองก็แทบจะฟังไม่ออกผมปิดตู้แล้วลองเล่นใหม่ นี่ผมเปิดตู้ เสียงเหมือนกันเลยนะนี่คือความเป็นธรรมชาติของถ้าเราเน้นที่จะใช้กับพวก เอฟเฟกต์ ก็จะได้เสียงธรรมชาติก่อนอันดับแรกแล้วก็ไปใส่เอฟเฟกต์ก็ได้เหมือนกันครับสามารถผ่านเอฟเฟกต์ได้
ผมว่ามันได้ซอสที่ดีนะครับ
วันนี้
หลายๆ อย่างผมใช้เอฟเฟกต์มาหลายตัวมาก เพราะว่าผมต้อง งานผมเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยค่อนข้างจะเจอกับหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็เอฟเฟกต์ preamp ที่ผมใช้เนี่ยมีหลายหลายตัว แล้วก็
ทดลองมาหลายตัวว่างั้น
เท่าที่ ทดลองมาหลายตัวแล้วก็เจอกับเครื่องอะคูสติกเลยนะฮะที่เจอเลยคือ
ก็
piezo บางตัวเนี่ยมันบางย่านอ่ะมันจะแหลมนำหรือกลางนำหรือ low นำแต่ว่า SCHERTLER ตัวเนี้ย มันได้ความเป็นอะคูสติกของเครื่องดนตรีเลยฮะ แล้วก็แทบจะผมว่ามันได้ซอสที่ดี
อ่าฮะ
พอจะไปเพื่อที่จะไปผ่านเอฟเฟกต์ตัวอื่นได้ แล้วก็เสียงมันอะคูสติกแทบจะแยกไม่ออกเลย ก็คือฟังจากเมื่อกี้เราตั้งแฟลตไว้ยังไม่ได้ปรุงแต่ง EQ อะไรเลยฮะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าได้โทนที่อะคูสติกดีครับใช่ครับ
ธรรมชาติเดี๋ยวลองดูที่หน้าตู้อีกเรื่องนึงที่ผมจะเสริมก็คือ เวลาเราใช้ piezo เนี่ยมันจะมี hum sound แต่นี่คุณไม่ได้ยิน hum sound มาแม้แต่นิดเดียวจีครับที่บางคนใช้คำว่าเสียงจีอันนี้เราปัดอยู่ที่แฟลตนะลองให้กล้องซูมเข้ามาดูที่หน้า panel ทุกอย่างคือแฟลตหมดเพราะฉะนั้นเสียงก็คือเป็นธรรมชาติออกมาไงก็อย่างนั้นยกเว้นถ้าเราต้องการ low cut จะตัด cut ออกไปนิดนึงนะครับ
ครับผม
ฝากผลงานครับ
พี่จ๋าชวินนะครับตอนนี้ก็เล่นอยู่กับวงสินเจริญบราเธอร์นะฮะแล้วก็ มีวงหนึ่งวงคือวงบูบูชาแบนด์นะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
บัวบูชา อย่าลืมนะครับพี่จาชวินครับวันนี้ให้เกียรติมาถึงที่นี่เลย
ยินดีครับผมครับ
สำหรับคลิปนี้ นะครับเราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามต่อไป